ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเตี๊ยมนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงนะครับ เที่ยงพอดี <coughs> นี่ครับก็เป็นลูกค้า พอดีได้งานมา เพชรบูรณ์ครับ ก็เลย จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ โอ้โห หมอกสวยมากครับท่านผู้ชม โดย ลูกค้าแล้ว <laughs> ฝนตกทั้งวันครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ ข้างล่างตรงนี้นี่เป็นหน้าผานะครับเนี่ย แต่ว่า หมอกลงครับ มองไม่เห็นเลยข้างล่าง นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็น โต๊ะนั่งทานอาหารนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของร้านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ สามารถนั่งรับประทานอาหารได้นะครับ นี่ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลย นี่ครับ พอเราเปลี่ยนมาอยู่ตรงหน้าร้านนะครับ ตรงทางขึ้นก็จะเห็น โป๊ยก่ายนะครับ นี่ครับ ท่านโป๊ยก่าย นั่งต้อนรับแขกนะครับ อยู่กลางร้านเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นเหล่าเทพนะครับ เหล่าเทพ อย่างนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ก็ลูกค้าของเรานะ สองโต๊ะครับลูกค้า นี่ก็กำลังรออาหารอยู่นะครับ นี่ครับ อาหารของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ พาลูกค้ามาดื่มกาแฟ นี่ครับ แขกเยอะมากครับ มุมนู้นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหมอก ความจริงวันนี้ลูกค้าน่าจะลงไปนะครับ ลงไปไหว้พระ แต่ว่า น่าจะลงไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนไม่หยุดตก อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ดูสภาพอากาศก่อน เที่ยวหน้าฝนก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันคลิปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้เรามาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าลงไม่ได้ครับ ฝนตกหนัก นี่ครับ วันนี้ก็พายุออกแล้วครับ วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อ
ของคุณหนูมี
36.3
ยาวกว่านี้ไหมลูก
นี่ครับ วัดอุณหภูมิเสร็จก็ลงชื่อครับ นี่นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ขาสั้นมาครับ เขาก็จะ บังคับนะครับ ให้ มีผ้าคลุมนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ มีผ้าคลุม เพื่อที่จะไม่ให้ดูโป๊จนเกินไปนะครับ ทางวัดไม่ได้แจกฟรีนะครับ นี่ต้องจัดจำหน่ายนะครับ ต้องซื้อนะครับ นี่ครับ นี่เรากำลังจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ นี่เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปเลย พอเราขึ้นมามองด้านนี้ก็โอ้โห จะเห็น พระพุทธรูปนะครับ สง่ามาก เมื่อวานนี้เรามาถึงแค่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ว่าจะลงมาครับ ลงมาก็เดินเที่ยวไม่ได้ครับ ฝนตกเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจครับ ถ้าเรามายืนมองที่มุมนี้นะครับ ก็จะเห็น วิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ต้องมาสักครั้งนะครับ สวยมากครับ ดูวิวทัศน์ โอ้ลมแรงมากครับ ลมแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เสียงมันอาจจะเข้าไปแทรกในคลิป อันนี้เราก็จะพาเดินลงมาชม พระพุทธรูปใกล้ๆนะครับ
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่เราก็จะ
จะได้โชคดีโชคดีสำเร็จสำเร็จกันนะ
มาซื้อ ดอกไม้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ไม่มีที่ไหนนะมีที่วัดที่นี่ที่เดียวนะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อ๋อ ข้างหน้าตรงโฆษกประกาศ
พร้อมด้วยองค์พระปฐมบรมศาสดาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ ท่านมาถึงแล้วเขาค้อเพชรแก่นยิ่งโมทนาด
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
สอนรัตนาเปลี่ยนดินนะ
เป็น วิวน้ำตกนะครับ นี่ครับ น้ำตกจำลอง สวยมากครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุนะครับ หลังจากที่ได้สอบถามแล้วพระธาตุ อันนี้ก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ นี่ครับ เรียงแต่องค์แรกก็จะเป็นองค์เล็ก แล้วก็รองตามลำดับกันไปนะครับ เรียงตามลำดับกันไป นี่ครับ สวยมากครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว นี่ครับ เขาสวย ลมแรงมากครับ อยู่วันนี้ อันนั้นก็เป็นทางที่เรามานะ ทางที่เราวิ่งมาจากอำเภอหล่มสัก ขึ้นมาเห็นวิวแล้วเสียววาบเลยครับ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนหน้ามืดเลย สูงมากนะครับนี่ ลูกค้าของเราก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับนี่ ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ